กลุ่มที่เจ็ด การเตรียมยา
ล้างมือเจ็ดขั้นตอนเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ เตรียมไซริงค์ สามมิลลิลิตร และเตรียมเข็มเบอร์สิบแปด เปิดเข็มเบอร์สิบแปด และไซริงค์ สามมิลลิลิตร นำมาต่อกัน นำสำลีแอลกอฮอล์เช็ดปากขวดยา ดูชื่อยาและวันที่ผลิตกับวันหมดอายุหรือวันเอ็กซ์ไพร์ ดูดอากาศเข้าไปในไซริงค์ และนำเข็มแทงเข้าไปในขวดยา ดันอากาศเข้าไปในขวด เพื่อดึงยาออกมา ใช้ One Hand Technique ในการเก็บเข็ม ต่อมาเปลี่ยนเข็มฉีดยา บิดหัวเข็มให้แน่นสนิท หลังจากนี้ดีดอากาศไล่แอร์ออกจากหลอดเข็มฉีดยา หลังจากนั้นพุชยาออกมานิดหนึ่ง นำเข็มที่เตรียมเสร็จใส่ไว้ในเทร เพื่อนำไปฉีดให้คนไข้ นำสำลีแอลกอฮอล์เช็ดรอบขวดแอมพูล ดูชื่อยา วันหมดอายุหรือวันเอ็กปาย สาธิตวิธีการเปิดขวดแอมพูล แกะไซริงค์และนำไซริงค์ออกมาทดสอบ ใส่เข็มต่อกับไซริงค์เพื่อดูดยาออกจากขวดแอมพูล ใช้ One Hand Technique ในการเก็บเข็ม ต่อมาเปลี่ยนเข็มและไล่อากาศออกจากไซริงค์ หลังจากที่ดีดไล่อากาศเสร็จแล้ว ให้พุชยาออกมานิดหนึ่ง นำเข็มที่เตรียมยาเสร็จแล้วใส่ไว้ในเทรเพื่อนำไปฉีดให้คนไข้